สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwang The Reader นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงความรักรายธาตุนะคะ จะเป็นของธาตุดินค่ะ ธาตุดินมีราศีอะไรบ้างนะคะ มีราศีมังกร พฤษภ แล้วก็ราศีกันย์ค่ะ เดี๋ยวกวางจะขึ้นวันที่ไว้ให้นะคะ ดวงนี้นะคะจะเป็นดวงโดยรวมค่ะ ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะคะ ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับคุณเลยก็ยังเป็นไปได้เลยนะคะ ถ้าเกิดจะต้องตัดสินใจอะไรใหญ่ๆนะคะ กวางแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวดีกว่าค่ะ จะดูกับท่านไหนก็ได้นะคะ ที่ท่านนับถือนะคะหรือจะดูกับกวางก็ได้นะคะ ถ้าดูกับกวางก็แอดไลน์ Official มาได้เลยค่ะ ก็ใส่ตัวแอดนะคะ แล้วก็ ktr65 ค่ะ หรือว่าจะจองคิว ที่ Facebook ก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ เรามาดูก่อนเลยค่ะ กวางเปิดไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ จะเป็น พลังงานเลยนะคะ เราจะดูในเรื่องของพลังงานก่อนเช่นเคยค่ะ พลังงานกวางได้ใบนี้นะคะ เขาบอกว่าให้ทานนั่นเองค่ะ ให้ทานเนาะ นั่นอาจจะเหมือนว่าบางทีนะคะ จริงๆแล้ว คนชาวธาตุดินเนี่ยเป็นคนที่อบอ้อมอารีนะคะ ช่วงนี้เนาะ พยายามที่จะให้ทาน ให้ทานนี่อาจจะไม่ใช่หมายถึงว่าให้หมาให้แมวอย่างเดียวก็ได้นะคะ อาจจะเป็นให้คนก็ได้ค่ะ การแสดงน้ำใจหรืออะไรแบบนั้นค่ะ นี่ก็เรียกว่าให้ทานได้เหมือนกันนะคะ การทำบุญใช้คำ ถ้าเกิดคุณถามว่าการทำบุญจะเท่ากับการทำทานหรือเปล่า ใช่ค่ะ การทำบุญกับการทำทานก็เหมือนกันค่ะ เป็นสิ่งเดียวกันนะคะ คือเราหยิบยื่นสิ่งสิ่งหนึ่งให้โดยที่เราไม่ได้หวังผลตอบแทนนะคะ เราไม่ได้หมายว่าเขาจะต้องทำอะไรให้เราตอบแทนกลับนะคะ เนี่ยแหละค่ะคือการทำบุญและทำทานนะคะ ในตรงนี้นะคะ การทำทานกวางก็ยังเชื่อว่ายังคงเป็นเรื่องของความช่วยเหลือด้วยค่ะ อาจจะมีคนเข้ามานะคะสำหรับคนธาตุดินค่ะ มีคนเข้ามาหลายคน แล้วก็บอกว่าขอความช่วยเหลือหน่อยได้ไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ หรือว่าตัวธาตุดินเองนะคะ อาจจะไปขอความช่วยเหลือกับเพื่อนก็ได้ค่ะ แสดงว่าช่วงนี้เนาะอาจจะมีคนเข้ามาหาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ชาวธาตุดิน จริงๆแล้วก็เห็นไหมว่ามีสัตว์รายล้อมของคนที่นั่งอยู่นะคะ จะเป็นน้องหมาเนาะ น้องหมาเป็นสัญลักษณ์ของอะไรเอ่ย น้องหมาเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์นั่นเองนะคะ บางทีเนาะในการที่ให้ทานหรือทำบุญไปนั้นสิ่งที่เราอยากได้นั้นคืออะไร คือความซื่อสัตย์กลับมา คือการภักดีนั่นเองนะคะ หรือว่าคือการแบบว่า มันไม่จำเป็นจะต้องแบบ เฮ้ย kiss ass กลับนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเลียแข้งเลียขากลับเนอะ ถ้าเราให้ใครไปนะคะ แค่อย่างน้อยแค่คำว่าขอบคุณเนี่ยแหละค่ะ มันแสดงได้ถึงความภักดีหรือว่าแสดงได้ถึงว่าเขารับในน้ำใจเราจริงๆนะคะ ความรักในช่วงนี้ของคุณนะคะ กวางคิดว่าเป็นช่วงที่ดูแลเอาใจใส่กันพอสมควรเลยค่ะ เหมือนอะไรขาดก็พยายามเติมนะคะ แบบนี้ค่ะ เหมือนข้าวเห็นไหม เอามาเติมให้น้องหมา เพราะน้องหมาขาดอยู่นะคะ เป็นการเติมกันไปเติมกันมานะคะ เพื่ออุดรูว่างนะคะ อุดรูว่างที่มันเป็นตำหนิของกันและกันนะคะคือดีมากเลย ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นการแนะนำเนาะ ช่วงนี้นะคะ ชาวธาตุดินนะ ถ้ามีเวลาว่างค่ะ ให้ไปทำบุญใส่บาตรนะคะ หรือถ้าศาสนาท่านทำอย่างไรก็ทำแบบนั้นนะคะ ที่เป็นการให้บุญเนาะ การให้ทานต่อคนอื่นนะคะ อาจจะเป็นเช่นการบริจาคก็ได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมนะคะ กวางพูดในหลายคลิปที่ก่อนมาเนาะ การบริจาคจำเป็นจะต้องเราต้องสบายก่อนนะคะ ถึงจะบริจาคอย่าได้เบียดเบียนตัวเองแล้วค่อยบริจาคนะคะ อันนั้นไม่ดีเลยนะคะ เราต้องเอาตัวรอดก่อนได้แล้วแหละ เนาะ แล้วก็ค่อยบริจาคค่ะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวกวางวางไว้ตรงนี้นะคะ พลังงานตรงนี้ค่ะ พลังงานนี้นะคะจะสอดคล้องกับสิ่งที่คุณเจอไหมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เริ่มด้วยที่สถานะโสดนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะจะเป็น High Priestess นะคะ แล้วก็ใบที่2จะเป็น9เหรียญนะคะ แล้วก็ตามด้วย Strength นะคะ แล้วก็7ดาบค่ะ แล้วก็5ไม้นะคะ โอ้ยคนโสดน่าปวดหัวมากเลยสำหรับชาวธาตุดินนะคะ จริงๆแล้วชาวธาตุดินยังคงอยากจะโสดๆเลยสวยๆรวยๆเสน่ห์เยอะๆแบบนี้ต่อไปค่ะ คงยังไม่อยากจะให้ใครเข้ามาวุ่นวายในชีวิตมากนัก ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีนะคะ เหมือนประมาณว่าคนโสดชาวธาตุดินเนี่ย พร้อมที่จะตัดออกไปตัดเนื้อร้ายตรงนี้ออกไปค่ะ ถ้าเกิดใครที่เข้ามาแล้วมาทำให้เจ็บปวดใจ มาทำให้วุ่นวายใจนะคะ ชาวธาตุดินก็เหมือนรู้สึกว่าอยากจะตัดได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนาะให้ชาวธาตุดินระวังไว้นิดนึงค่ะ คนที่เขาจะเข้ามาหาคุณนะคะเนาะมันมีไพ่7ดาบแล้วก็มีไพ่ High Priestess นั่นหมายถึงว่า เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ให้คุณดันเป็นเงา เป็นคนในเงา เป็นคนในความลับเนอะ แต่พอปุ๊บคุณอาจจะคุยกับเขาไปได้สักพักแล้ว พอรู้ตัวอีกทีปรากฏว่าคุณมีใจให้เขาไปแล้ว คราวนี้จะถอนออก ถอนตัวขึ้นมาก็ยากมากแล้วนะคะ ดังนั้นตอนนี้ค่ะ ใครเข้ามาเราก็ต้องจับตามองให้ดีๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะเข้ามาแล้วก็ ไม่ค่อยโดนใจคุณนะคะ ทัศนคติไม่ตรงใจกันหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ดีก็ปฏิเสธเขาไปแบบดีๆเนาะ อย่าให้เขาเสียน้ำใจกันนะคะ ถ้าเกิดเขาไม่มาทำร้ายอะไรเรามากมายนะคะ ส่วนใครที่หวังถึงคนเก่าๆนะคะ ระวังนะคะ จะมีคนเก่าๆเข้ามา คนเก่าๆเห็นไหมเอ่ย นี่ไพ่ Infinity ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ยนี่ ตัว Infinity เนี่ยแหละค่ะ เนี่ยตัวนี้แหละที่จะบ่งบอกว่าคนเก่าๆเขาจะเข้ามา ถ้าเกิดคนเก่าๆที่เข้ามาแล้วเป็นโสดอย่าง9เหรียญอย่างเงี้ย โอเคเลยดีนะคะ เพราะว่าเขามาด้วยความพร้อมแล้ว ทางด้านการเงินการงานเขาพร้อมแล้วนะคะ แต่ถ้าไอ้คนเก่าที่มันกลับเข้ามาเนี่ย มันเป็นคนที่แบบเดิมๆที่เราเคยเจออยู่นะคะ เป็นคนที่เขามีลูกมีเมียแล้ว มีสามีแล้วนะคะ เป็นไงคะ เข้ามาก็ชิป <laughs> ไม่ใช่ ขอโทษด้วยค่ะ เข้ามาก็แย่เลยนะคะ นะ ดังนั้นเราก็ต้องดูด้วยคนที่กลับเข้ามาเนี่ย กลับเข้ามาในรูปแบบไหน กลับเข้ามาเราต้องการอะไรจากเรา แล้วว่าการที่เขากลับเข้ามาเนี่ย เขาโสดหรือเปล่านะคะ เราฝากไว้ให้ดูตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเขามีใครอยู่แล้ว แล้วยังให้เราเป็น มือสองอีกนะ ยังเป็นคนในเงาอยู่นะคะ กวางคิดว่าควรตัดดีกว่าไหม เราควรมีศักดิ์ศรีในของเรานะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ กวางไม่จัดนะ อ่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวกวางจะมาเปิดไพ่ Oracle ให้ดูนะคะ ไพ่ Oracle นะ ไพ่ Oracle นี้ค่ะ จะเป็นไพ่คำแนะนำค่ะ เห็นไหมเอ่ย มองเห็นไหมเนี่ย อ่ะ ไพ่ใบแรกก่อนนะคะ เขาเขียนว่าสะพานบุญนะคะ สะพานบุญ นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าในวันนี้นะคะ คุณรู้สึกว่ายังไม่ประทับใจกับคู่ที่คุณมีอยู่เนอะ ต้องทำไงอ่ะ เขาว่าความเชื่อเนอะ ความเชื่ออันนี้เป็นความเชื่อนะคะ ก็คือการทำบุญไป เรื่อยๆ เพื่อที่จะเจอ คนหนึ่งที่เขา ที่ถูกใจ อะไรทำนองเนี้ย คนหนึ่งที่ใช่ เหมือนทำบุญไปเรื่อยๆ เพื่อที่เขาจะดึงเข้ามาใกล้เรา เพื่อที่ศีลเราจะได้เสมอกัน จาคะเสมอกัน ขันติเสมอกันนะคะ อันนี้คือสิ่งที่พึงมี เนอะ สิ่งที่ sample มากเลยนะคะ ที่ทุกคนพึงมีก็คือศีลเสมอกัน ศีลเสมอกันเนี่ยบ่งบอกได้เลยนะคะว่าคืออยู่ใน สังคมใกล้ๆกันนะคะ เนี่ยมันเป็นการทำบุญเนาะมันเป็นสะพานบุญเดี๋ยวไปเรื่อยถ้าในวันนี้คุณทำอยู่แล้วนั่นก็คือว่าดีนะมันตกสอดคล้องมากเลยนะคะกับไพ่พลังงานของคุณที่ตอนนี้คุณขยันหมั่นเพียรในการทำบุญเสียเหลือเกินนะคะ ในวันนี้อย่าเพิ่งย่อท้อนะชาวธาตุดินอย่าเพิ่งย่อท้อทำต่อไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวจะได้เจอคนที่ใช่แน่นอนนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาต่อนะคะต่อด้วยนะอ่ะไพ่ใบนี้เอ๊ะทำไมมันคืออะไรเนี่ยเขาบอกว่าเรียนเชิญเรียนเชิญนี่คืออะไรก็นั่นหมายถึงว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณในชีวิตเนี่ยถ้าเกิดพวกนี้มันไม่ได้ดีเดี๋ยวมันจะมีคนคนหนึ่งให้รอก่อนรอเวลาหน่อยนะคะจะมีคนคนหนึ่งที่เหมาะสมเข้ามาหาคุณค่ะโอ้ใส่สูทเนี้ยบเลยประมาณนี้เลยค่ะคนที่คุณคิดว่าเอ้ยคนนี้ว่าใช่เขาจะมาค่ะ นะคนที่ใช่เขามักจะมาในสถานที่ใช่เวลาที่ใช่แล้วก็คนที่ใช่นึกออกไหมที่มาสถานที่ใช่ก็เพราะว่าสถานที่นั้นจะต้องเป็นแบบ อยู่ในละแวกเดียวกันอยู่ในสังคมหรือชนชั้นเดียวกันคือคุยกันรู้เรื่องแบบนี้ค่ะต่อมานะคะหมายถึงเวลาที่ใช่เวลาที่ใช่คือเขาก็โสดเราก็โสดถึงได้มาเจอกันอย่างเงี้ยมันไม่ผิดศีลธรรมนะคะแล้วต่อมาเนาะข้อสุดท้ายก็คือคุยกันไปแล้วโอ้โหคลิกจังเลยคนนี้นะคะรู้สึกว่าเอ้ยเขารู้ใจเราทุกอย่างเลยเฮ้ยคุยกันไปแล้วรู้สึกว่าโอ้เรามีความรักให้การมีเมตตาให้การมีศีลเสมอกันนั่นแหละค่ะคนนั้นนั่นแหละค่ะที่ใช่ นะอ่ะจบไปแล้วนะคะกับชาวธาตุดินคนโสดเนาะเดี๋ยวเราไปต่อกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ เรามาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะไพ่นะคะวางเปิดออกมาไว้แล้วนะคะใบแรกนะคะจะเป็น The Chariot นะคะตามด้วย4ดาบนะแล้วก็1ไม้นะคะแล้วก็ตามด้วย4เหรียญค่ะแล้วก็ตามด้วย6เหรียญค่ะอันนี้กวางเป็นไพ่พลังงานตอนแรกนะคะ ดูเหมือนว่าคุณกับเขานะอาจจะเป็นความรักที่มีระยะทางก็ได้ค่ะอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่ามีไพ่ Chariot ขึ้นมานะแล้วในตอนนี้คุณกับเขาค่ะอาจจะพักเบรกได้แล้วเนาะอาจจะเบรกกันมาได้สักพักแล้วค่ะคืออาจจะไม่ได้คุยกันมาเดือน2เดือนแล้วหรือบางคนก็เร็วหน่อยนะอาจจะแบบอาทิตย์นึงอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าไม่ได้คุยกันมาสักระยะแล้วค่ะ เนื่องจากนะคะอีกหนึ่งคนเนาะหนึ่งคนอาจจะมีเรื่องของการงานเข้ามาค่ะเป็นไพ่ Ace of Wands นะคะนั่นหมายถึงการงานค่ะ อาจจะมีการงานที่จะต้องดูแลอาจจะต้องทำเพิ่งจะเริ่มทำเพิ่งจะสร้างรากฐานนะคะก็เลยไปโฟกัสในเรื่องนั้นแล้วอาจเป็นเหตุจำเป็นที่จะต้องกลับประเทศไปเพื่อไปสร้างรากฐานตรงนี้ก็ได้นะคะทำให้เขาไม่อยู่ แบบนี้ก็ได้เนาะแล้วก็มี4เหรียญ6เหรียญนะคะเป็นเรื่องของเงินนั่นเองนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ยมันมีเงินมีอะไรเข้ามาเกี่ยวแหละแล้วก็มันมีความรู้สึกที่มันไม่เท่าเทียมกันนะคะมัน unfair มากๆเลยหรือว่า inequality ก็ได้ค่ะเพราะว่าการที่คุณนะคะอาจจะให้ความรักเขาไปเยอะแยะมากมายแต่ว่าสิ่งที่ได้รับการตอบรับกลับมาเนี่ยอาจไม่ใช่ความรักอย่างที่คุณคิดเนอะอาจมันแบบผิดมากๆเลยคือแบบผิดสิ้นเชิงกับสิ่งที่คุณตั้งใจไว้คิดไว้นะคะคุณก็เลยอาจจะแบบรู้สึกแบบ broken heart นะคะในตอนนี้มากๆเลยเนอะ หรือบางเพราะว่าจริงๆแล้วความรักมันไม่มีสเกลวัดเนอะว่า เธอถ้าเกิดเธอรักแบบสเกล5ฉันสเกล5โอเคเท่าเทียมกันแล้วหรืออะไรแบบเนี้ยมันไม่ใช่แถมยังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายเนอะมีภาวะอื่นๆข้างๆอีกมากมายนอกจากการที่ความรักอย่างเดียวนะคะมันอาจจะมีเรื่องของความเมตตาอาทรต่อกันนะคะความให้อภัยกันซึ่งกันและกันหรืออะไรแบบนี้นะคะ มันจะต้องมีอะไรหลายๆอย่างองค์ประกอบหลายๆอย่างนะคะในการที่เราจะเป็นคบหากันเราจะรักกันนะคะให้อยู่ใน long term relationship แบบนี้ค่ะ นะ ในตอนนี้นะคะความคิดว่า เขาหรือไม่ก็คุณนะคะยังหวงสถานะอยู่เนอะยังหวงสถานะถ้าตอนนี้โสดก็คงยังหวงสถานะว่าโสดอยู่ยังไม่อยากจะใช้ชีวิตกับใคร มากมายหรืออะไรแบบนี้นะคะยังอยากได้ขึ้นชื่อว่าฉันคือคนโสด I'm single หรืออะไรแบบนี้นะคะ นะหรือว่าเพื่อที่จะ เขาคงคิดนะคะว่ามันมีเสน่ห์แบบนี้ก็ได้นะคะ นั่นแหละกวางก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะอาจจะคิดว่าการที่แบบบอกใครว่าฉันแบบโสดแล้วอาจรู้สึกว่าอาจจะมีเสน่ห์อาจจะสามารถดึงดูดคนใหม่ๆเข้ามาหาเขาก็ได้นะคะไพ่หนึ่งไม้ก็คืออาจจะเป็นเซ็กมันเป็นไพ่ sexual card เหมือนกันนะคะ อาจจะการที่บอกว่าโสดปุ๊บแล้วเดี๋ยวจะดึงดูดกับคนหลายๆคนเข้ามาหาตัวเขาแบบนี้ก็ยังได้นะคะ น่าแปลกใจมากๆเลยนะคะ แต่กวางคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันคงห่างกันแล้วแหละนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์คุณคำแนะนำของความสัมพันธ์คุณเป็นยังไงนะคะ มา ได้ไพ่นี้นะคะโอ้โหโอ้โห คือมันเป๊ะมากเลยนะคะ คุณขา มันเป๊ะมากเลยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เขาบอกให้เดินหน้าต่อ เดี๋ยวค่ะว่ากวางโม้นี่ดูนะคะ ไพ่ใบที่2ตัดขาดนะคะ ไม่ต้องดูภาพก็ได้ภาพมันน่ากลัวนะคะ ตัดขาด นั่นหมายถึง โอ้โห แปลตามตัวเลยนะคะ ไพ่คำแนะนำ ถ้าเกิดความรักครั้งนี้ของคุณนะคะ มัน toxic มากๆ ถ้ามัน toxic ถ้ามันทำให้คุณปวดหัว ถ้ามันให้คุณแบบว่าเสียน้ำตา ตัดออกไปเลยค่ะ ตัดขาดออกไปเลยค่ะ ถ้าคุณไม่ตัดเองนะคะ เดี๋ยวจะมีคนมาตัดให้นะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เดี๋ยวอาจจะเป็นคนมาตัดให้แทนนะคะ เพื่อตัดความสัมพันธ์ที่มัน toxic นี้ออกไป เห็นไหมว่าฝั่งผู้ชาย เห็นฝั่งผู้ชายไหมคะ ฝั่งผู้ชายเนี่ย หน้าดำคล้ำเครียดเลยนะ แสดงว่าแบบว่าเป็นอะไรที่มันไม่ดี มันเป็นอะไรที่ negative ค่ะ อันนี้จะเป็นผู้หญิงก็ได้ จะเป็นผู้ชายก็ได้ เพศตอนนี้มันไม่สำคัญนะคะ มันเป็นสำคัญที่ว่าคู่ของคุณคนใดคนหนึ่งเนี่ยแหละ เขา toxic กับคุณ เขาเป็นพิษกับคุณนะคะ ดังนั้นคนที่มันเป็นพิษหรือว่ามันเป็นเนื้อร้าย ต้องทำยังไงคะ ต้องตัดออกสินะ ต้องตัดออกนี่นะคะ ตัด ถ้าคุณไม่ตัดเองนะคะ เดี๋ยวก็จะมีคนมาตัดให้นะ ระวังนะ ปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องนะคะ อาจจะบังคับให้เราตัดก็ได้นะคะ มาดูที่ใบนี้นะ ใบนี้เขาบอกว่าอะไร ให้เดินหน้าต่อค่ะ เราต้องเดินหน้าต่อนะคะ เดินหน้าต่อ คือทิ้งไปเลยค่ะ อันนี้ดูกระทงมันดูสวยเนอะ แต่ดูความเป็นจริงเวลาเราไปลอยกระทงอะ ส่วนใหญ่เราเอาอะไรเอ่ยไว้ในธง ไว้ในกระทงคะ ก็พวกเส้นผมเนอะ เล็บ อะไรต่างๆ แล้วก็หวังว่าเอาสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะลอยออกไปเนอะ ให้พระแม่คงคาช่วยดูแลแล้วก็ ขจัดสิ่งไม่ดีออกไป ถูกไหมเอ่ย เนอะ เนี่ยแสดงว่าเราหันหลังให้กับสิ่งไม่ดีนะคะ ด้านหน้าทำไม แล้วทำไมว่าดวง เฮ้ย ทำไมกระทงอันนี้มันสวยจัง อย่างนี้ล่ะค่ะ ภายนอกมันดูสวยงาม แต่ภายในมันอาจจะเน่าเฟะก็ได้นะคะ ดูยังไงก็สวยเนอะ กระทงนี้ยังไงก็ต้องได้รางวัลนะคะ เห็นไหม ใครๆเขาก็อยากเห็นสวยสิ่งที่สวยงาม ดังนั้นการที่เขาเข้ามาหาคุณ เขาก็เอาสิ่งสวยงามนั้นอะมาให้คุณดูค่ะ แต่สุดท้ายแล้วความสวยงามนั้นมันก็เป็นแค่ภาพลวงตาเนอะ มันก็เป็นแค่ เป็นแค่สิ่งสวยงามแต่ไม่สามารถเอามาใช้ประโยชน์อะไรได้ ยังไงเราก็ต้องทิ้งอยู่ดี เพราะว่ากระทงอันเนี้ย เราตั้งใจว่าจะเอาสิ่งไม่ดีวางไว้ในกระทง แล้วก็ลอยออกไปนะคะ ฝากไว้นะคะกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ คนมีคู่ค่ะ มาต่อกันนะคะที่กองที่ไม่ใช่กองที่3ค่ะ จะเป็น คนมีคู่ของชาวธาตุดินนะคะ โอ้โห อันนี้คืออิจฉามากเวอร์ นะคะ แต่ว่าจะบอกไว้ก่อนว่าอันนี้คือดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้เกิดกับทุกคนก็ได้นะคะ อาจจะเกิดแค่บางกลุ่มเนอะ แต่ถ้าเกิดใครเกิดขึ้นกับคุณนะ ถ้าเกิดอันนี้เหตุการณ์ใดมันเกิดขึ้นกับคุณนะ โอ้โห ดีใจมากเลยนะคะ ดีใจแทนคุณด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ราชาถือถ้วยค่ะ ใบที่2 ควีนถือถ้วยนะคะ มันเป็นคู่กันไง แล้วก็ตามด้วยนะคะ 1ถ้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วย The Lover นะคะ แล้วก็ตามด้วย8เหรียญนะคะ โอ้โห ดีมากๆเลยนะคะ นั่นหมายถึงว่าตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นคู่กันอยู่แล้วเนอะ เวลาเป็นคู่กันเนี่ย มันก็จะมีอะไรเหมือนๆกันถูกไหมเอ่ย พอมันมีอะไรเหมือนๆกันเนี่ย มันก็รู้สึกเบื่อ <laughs> มันก็รู้สึกเบื่อค่ะ ตัวคุณนั้นนะคะ อาจจะรู้สึกเบื่อเขาและเขาก็อาจจะรู้สึกเบื่อคุณก็ได้ค่ะ เพราะมันเหมือนว่าโอ๊ย เวลาถ้าเกิดต้องมีการทะเลาะกันหรือมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กวางยกตัวอย่างสมมุติขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดต้องทะเลาะกัน เวลาการพูดการจาอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่า โอ้โห เธอเอาคำพูดที่ฉันคิดใช่ไหม เอามาพูดแบบเนี้ย เราก็ยิ่งรู้สึกเดือดไงคะ ทำไมมันคิดได้เหมือนเราอย่างนี้นะ อะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดตอนนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นคู่ที่แบบว่าคู่มานานแล้วนะคะ คบกันมานานแล้วนะ แต่กวางก็ยังรู้สึกได้นะคะ ในช่วงนี้ในเดือนนี้ มันรู้สึกเฟรชขึ้นมาทันทีเลยค่ะ มันมีไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมา อยู่ๆเนาะ อะไรที่มันไม่ดีเก่าๆ มันรู้สึกมันจะทิ้งไป มันจะสลัดทิ้งไป แล้วมันขึ้นมาในสิ่งดีๆ กวางอยากจะอ่านแค่ในช่วงสิ่งที่ในดีๆ แบบนี้นะคะ มันมีการเริ่มต้นใหม่เนาะ คุณอาจจะคบกันมานานแล้วก็จริงเนาะ แต่ว่าในช่วงนี้มันรู้สึกว่า โอ๊ย ร้อนแรงนะคะ รู้สึกถึงความรักเนาะ รู้สึกถึงความเมตตาที่มีต่อกัน มันมีศีลเสมอกัน มันมีขันติเสมอกัน หรืออะไรแบบนี้นะคะ มันก็รู้สึกว่า โอ๊ย ยิ่งอยากอยู่ด้วยเนาะ แต่ว่าเวลาที่มันเป็นช่วงที่คุณทั้งสองคน ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะ ต้องเป็นช่วงที่คุณสองคนอารมณ์ดีนะ ต้องพูดอย่างนี้ก่อน เพราะว่าปกติถ้าคุณสองคนเนอะ คนใดคนหนึ่งนี้ Queen of Cup นะคะ อารมณ์เจ้าปัญหาเนี่ย หม่นมัว ขุ่นข้องคล้องใจหรืออะไรแบบเนี้ย คนเนี้ยจะเป็นคนที่ดราม่ามากๆเลยนะคะ drama queen เข้าสิงเลยนะ พอ drama queen เข้าสิงเขาเนี้ย เขาก็จะเหวี่ยงเงียบๆนะคะ เหวี่ยงแบบ แบบเหมือนเล่นสงครามประสาทเงียบๆ ให้คนอื่นรู้สึกด้วยหรืออะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นช่วงนี้เนาะต้องผัดกันเอาใจกันให้มากๆค่ะ ทำอะไรไว้เนาะ เหมือนกับ ทำอะไรไว้เนี่ยมันเป็นกระจกอะ สะท้อนตัวเรานะคะถ้าเกิดว่าเราทำดีเนาะมันก็จะได้ดีถ้าทำไม่ดีมันก็ไม่ได้ดีอีกเนาะ ดังนั้นเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าตัวเขาเหมือนเรา สิ่งที่เขาจะ ทำกลับมาคือ feedback ที่เราจะได้กลับมามันก็ต้องเสียดแทงใจเรามากเหมือนกันนะคะเพราะเขาก็ต้องรู้จุดว่าจุดไหนที่เราฟังแล้วเราเจ็บปวดรวดร้าวไปถึง ก้นกบเลยหรืออะไรแบบนี้เนาะ เขารู้และคุณก็รู้จุดอ่อนในตัวเขาต่างคนต่างรู้ซึ่งกันและกัน ดังนั้นอย่าเอาตรงนี้มาจี้จุดกันดีกว่านะคะอ่ะแล้วไพ่ The Lover นะถ้าเกิดไพ่ The Lover นะกวางให้ถ้ามันขึ้นมาเดี่ยวๆกวางตีอยู่แล้วว่าในช่องของกวางกวางคิดอยู่แล้วว่ามันคือ sexual relationship นะคะแต่ว่าถ้ามันอยู่ในตรงนี้นะโอ้มีทั้ง1ถ้วยเนาะแล้วก็มีทั้ง8เหรียญขึ้นมาอีกแน่นอนมันไม่ใช่ sexual relationship แล้วมันก็คงจะต้องผสมผสานไปด้วยกันนะคะมันก็คงต้องมี sexual ด้วยสักหนึ่งนะแล้วก็อีกอันนึงก็มีแบบความรักจริงๆที่ให้กันนะคะมันมีอะไรที่ผสมผสานกันไปเหมือนบางครั้งคนที่มีคู่นะคะเขาก็อาจจะบอกกันว่า ความรักอย่างเดียวไม่พอหรอกบางทีมันจะต้องมีเรื่องของเซ็กส์บ้างนะคะแต่แบบนี้แหละค่ะรู้สึกว่ามันลงตัวมากๆดังนั้นธาตุดินนะคะธาตุดินคนมีคู่ลงตัวสุดๆนะคะแต่ว่ามันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งมีไพ่8เหรียญขึ้นมาถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบว่าโฟกัสในเรื่องของเงินนะแต่ว่า ถ้าไม่ได้โฟกัสในเรื่องของเงินแสดงว่าคุณทั้งคู่อ่ะบางครั้งอ่ะมันจะเริ่มตันละ มันเริ่มรู้สึกว่า มันตันอ่ะมันเริ่มเบื่อมันเริ่มน่าเบื่อหน่ายนะคะดังนั้นลองหาอะไรนะคะแปลกๆแหวกแนวลงมาเนอะ ไม่ต้องแหวกแนวอะไรมากขนาดนั้นพิสดารอะไรขนาดนั้นอาจจะมาเปลี่ยนบรรยากาศที่อื่นนะคะหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เนอะอุ้ยถ้าเกิดกวางยกตัวอย่างมากกว่านี้เดี๋ยวอาจจะโดนแบนนะคะอ่ะเดี๋ยวกวางจะเปิดไพ่ให้นะคะไพ่คำแนะนำนะอ่ะไพ่คำแนะนำมาดูนะ ไพ่คำแนะนำนะคะได้2ใบนี้นะคะง่ายๆนะง่ายๆสบายๆเราก็เติมไฟนะคะเติมไฟ ง่ายๆสบายๆนี่แหละค่ะก็เหมือนชีวิตคุณตอนนี้แหละค่ะเนี่ยอยู่ไปง่ายๆให้มันสบายๆไม่ต้องแบบว่าอะไรมากมายเนอะส่วนที่ไพ่ที่ให้ทานเนี่ยก็หมายถึงว่าตัวคุณกับตัวเขานั่นแหละเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อกันเป็นคนที่ต้องการกันและกันเนอะคนนึงให้คนนึงรับคนนึงรับคนนึงให้นะคะนี่แหละค่ะ perfect มากๆเลยเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วความรักเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณไม่จำเป็นต้องพิธีรีตองอะไรมากมายนะคะแค่นี้เองที่คุณต้องการเนาะง่ายๆสบายๆเท่านั้นเอง ส่วนอีกใบหนึ่งนะคะเขาบอกเติมไฟเนาะเติมไฟในที่นี้นะกวางตีความว่าอย่างนี้ค่ะ คุณทั้งสองเนาะไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอะไรมันอยู่คือไม่ต้องอยู่ในสถานะที่เป็นคู่กันนี่แหละแต่หมายถึงว่า จะคุยกันมากน้อยหรืออะไรขนาดไหนเนาะ มันจะต้องเติมไฟให้กันตลอดเวลาแหละนะคะกวางเชื่อว่าอย่างนี้นะคะ อย่างที่กวางบอกไปแล้วเนาะไพ่ใบนี้นะคะ8เหรียญบางทีเนาะความสัมพันธ์มันอาจจะน่าเบื่อไปมันอาจจะต้องหาอะไรที่มันแบบสดชื่นขึ้นมา ดังนั้นไพ่ตัวนี้ค่ะไพ่แนะนำมาค่อนข้างตรงทีเดียวนะคะ แล้วก็สอดคล้องมากๆเลยนะคะ ก็คือการเติมนั่นเอง เติมไฟให้กันค่ะ เติมความรักนะคะ เติม ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความเอื้ออาทรให้แก่กันและกันนะคะ นี่แหละค่ะคือการเติมเนอะและเติมอีกอย่างหนึ่งเราศีลเสมอกันแล้วเนาะศีลเสมอกันเราก็ทำต่อไปค่ะ คือการทำบุญเติมบุญนั่นเองค่ะ ให้เติมบุญนี้เพื่อต่อความรักให้คุณไปยาวๆเนอะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกวางพูดเร็วเกินไปนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ กวางฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะ เพราะกวางต้องการกำลังใจอย่างมากเลยค่ะ ช่วงนี้ห่อเหี่ยวมากๆเลยนะคะ ฝากกด Subscribe ให้กวางด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ